สวัสดีค่ะ FC บ้านสวนแฟนฟินนะ เรายังอยู่ที่ฉะเชิงเทรานะคะ วันนี้พามาเยี่ยมชมสวนพี่ที่เขารักไม้เลี้ยงไม้ด้วยหัวใจจริงๆ วันนี้ยังไม่ขอเปิดราคานะคะ ถือโอกาสเยี่ยมชมสวนพี่วันชัยที่ฉะเชิงเทราค่ะ พี่วันชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอามาดูไม้กันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะสวัสดี
FC เจ้าน้อยเอ้ยน่ารักเลย
น้อง สุกัส
ไปค่ะ นี่ด้านในจะเป็นอย่างนู้นนะคะ พี่วันชัยนำทัวร์เลยค่ะ นี่นะคะ ก็ขยายเอง หั่นเองตัดเองใช่ไหมคะ
ครับ
เลี้ยงมากี่ปีแล้วคะพี่วันชัย
ยกยอด ประมาณ 2-3 ปี
2-3 ปีนะคะเนี่ย นี่ไม้ สีสวยมาก โซนนี้ก็จะเป็น นี่ค่ะ สาวสวยของเรายืนเฝ้าน้องทับทิมใช่ไหม
ทับทิมนี่หน่อมัน
นี่นะคะ อันนี้หน่อทับทิมใช่ไหมคะ
หน่อ
นี่นะคะ หน่อแท้ๆเหมือนกันใช่ไหมคะเนี่ย
แท้จ้ะ
แท้ร้อยเลย
นี่ก็หน่อ
นี่ก็หน่อ
เนี่ยหน่อหมดเลย
หน่อทั้งหมดเลยพอเห็นหน่อแล้วอยากเห็นแม่แล้วค่ะทีนี้
นี่สองต้นนี่
สองต้นนี้
นี่อยู่นี่ต้นนี้ต้นแม่
อันนี้เป็นแม่เขา
ผมยกยอดเลย
ค่ะ อ๋อ สีฟ้าๆที่ทาเป็นยาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อันนี้คือเป็นหน่อ
นี่ตรงแถบเนี่ยหน่อทั้งหมดเลย
หน่อทั้งหมดเลย นี่ค่ะ ว้าว สวยสวย
ตรงนี้ อันนี้ต้นแม่
นี่ต้นแม่
ยังไม่ได้ยกยอด
ค่ะ รอยกได้แล้วนะคะ
แต่ใกล้
เนี่ย นี่ค่ะ
จะยกวันของวันเนี่ยนี่อันนี้หน่อ
<laughs> อันนี้ก็หน่อเหมือนกัน
หน่อจ้ะ
อู้หน่อใหญ่เลยนะคะ นี่ค่ะ
นี่หน่อของต้นนี่ต้นแม่จัมโบ้
ต้นแม่ ต้นแม่ต้นนี้ สวยมาก
ยิ้มหน่อย
ไม้ใหญ่เยอะเลยค่ะ ฝั่งนี้ เนี่ยค่ะ อายุเท่าไหร่แล้วคะพี่วันชัยต้นเนี้ย
ต้นน่าประมาณ3 ปี
โอ้เนี่ยค่ะ
น่าจะ ได้
เนี่ยค่ะ ถ้า FC อยากทราบราคาเนี่ยโทรหาพี่วันชัยเลยสะดวกไหมคะพี่วันชัย
ก็สะดวกรับสาย
สะดวกแล้วสายจะขายไหมไม่รู้ <laughs> เอาอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าพี่เขา
ใช่เพราะยังไม่เคยขายเลย
เลี้ยงแบบไม่เคยขายไม้เลยนะคะแต่ฝนขออนุญาตเข้าสวนพี่วันชัยวันนี้คือว่าเราจะพามาชมไม้ที่ แสนรักของพี่เขาเลยแหละนี่อย่างทับทิมต้นนี้คือว่า สนนราคามาเท่าไหร่พี่เขาก็ยังไม่โอเคเนาะนี่ ยังต้องเลี้ยงดูพัฒนาการน้องไปก่อนต้นนี้ สีสวยเลยค่ะ แล้วฝักเยอะเลย ฝักมีเยอะแต่ว่าสีไม่ยอมจะ drop เลยนะคะสีก็ยังจะสวยอยู่ นี่นะ
ต้นนี้2 ปี
2 ปี
2 ปี
ดูสิคะ คุณขออนุญาตสอบถามวัสดุปลูกหน่อยได้ไหมคะพี่วันชัยใช้วัสดุปลูกอะไรอะไม้ถึง สวยฟูขนาดเนี้ย
ก็ใช้มะพร้าวสับ
ค่ะ
ขนาดกลางอ่ะแล้วก็มี
ขนาดกลาง
ใบก้ามปูผสมบ้างนิดหน่อย แล้วก็ใส่มูลไส้เดือน
ใบก้ามปู มูลไส้เดือน
ใช่
อ๋อเท่านั้นเอง
เพราะ ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
ต้องมีใบก้ามปูด้วย
ใบก้ามปูคือปัจจัยสำคัญเลยนะคะ
อืม ใช่
หลักๆสวยมากเลยค่ะนี่นะ
มีแต่ไม้ใหญ่ๆนะ เลี้ยงโตเร็ว
ใช่เนี่ย
โตเร็วมาก
แล้วข้างหลังที่เห็นแขวนอยู่เนี่ย เป็นโชคเก้าชั้นแต่ว่านำมาแขวน ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วอัตลักษณ์ของเขาแปลกๆอะค่ะแล้วสวยมากสวยมากฝนไม่เคยเห็นที่ไหนเลยค่ะเนี่ย นี่นะคะอันนี้คือโชว์นะคะโชว์นะไม้ยังไม่มีชื่อนะคะแต่ว่าพี่เขาเห็นเป็นใบทรงแบบนี้หรือเปล่าคะ
ผม ทรงแบบนี้
ถึงเลือกที่จะเอามาแขวนดู
ใช่ มันมีต้นเดียวไงผมก็เลย
<laughs>
เอามาแขวน
ใช่ไหมคะ
เห็นใบมันเหมือนแบบวางไปวางกับพื้นมันก็ใบมันก็ถึงพื้นไง
โอ้ ค่ะ
ผมก็เลย มันต้องแขวนนั่นแหละ
ยิ่งแขวนยิ่งสวยทีนี้
เออ
<laughs> ดูสิคะเนี่ย
เนี่ยมีฝักแล้วผมตีทับทิมไว้ด้วยเนี่ย
อ๋อ นี่ค่ะ โอ้มีฝักด้วย นี่ค่ะ
ตีทับทิมไว้
ว้าว
กับ
อ่ะ
เกสรต้นเนี้ยต้นนี้
เนี่ยค่ะใส่เก
ต้นเนี้ยต้นนี้
สรต้นนี้ไปนะคะ
ต้นนี้ด้วย แล้วก็เกสรมันมีหลายดอกนะก็มีไอ้นี้ด้วยพวกแบ็คอะ
อืมค่ะ
แล้วก็อีต้นนู้นต้นนู้นต้นนู้นไอ้นี่
สำหรับต้นนี้
สยามไดมอนด์
อ๋อสยามไดมอนด์โอ้อายุเยอะไหมคะต้นเนี้ย
น่าจะ2 ปีกว่า
รากแน่นๆเลยค่ะแล้วก็มีฝักมาแล้วอีกเหมือนกัน
มีฝาก
เนี่ยสูตรไม่ได้มีอะไรเลยสูตร
นี่มะพร้าวสับ
ใช
ก็มีใบก้ามปูนอยู่ผสมอยู่ด้านล่างๆนะ
่ ค่ะค่ะ เท่านั้นเองสวยแล้ว
อืม ใช่สวย
แต่มูลไส้เดือนนี่ก็เลือกเอาว่าจะใช้แบบไหนประเภทไหนนะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นทับทิมสยาม
ทับทิมต้นนี้ก็สวยเนี่ยว่าจะยกยอดนะยิ่งอายุยิ่งเยอะยิ่งสวย
ดูสิเอกลักษณ์ของเขาสวยมาก ค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้ ลูกผสม พลอยชมพู
ดูสิคะลูกผสมพลอยชมพู ของแท้ของแท้ เนี่ยค่ะสวยแสบตาไปเลยต้นนี้นะคะ นี่ ต้นนี้ก็เห็นว่าเป็นไม้ ธรรมดาธรรมดาแต่มาเปิดสีด้วย
ใช่ธรรมดา มาเปิด
สแลนนี่
ผมใช้สแลน 80%
80% 80% นะคะ
หลังคามันไม่ค่อยสูงผมก็เลยใช้หนาหน่อย
อ๋อแต่ส่วนมาก
แต่ต้นไม้บางต้นมันก็ไม่ชอบนะ
ค่ะ แต่ว่า
สีไม่ค่อยแจ่ม
อย่างชั่วเก้าชั้นได้มาแบบธรรมดาแต่เขามาขึ้นสีแสดงว่าคือเขาชอบ
ใช่
อยู่ระดับเนี้ยอย่างเงี้ยค่ะแต่ฝนว่ากำลังดีค่ะถ้าร้อนมันจะร้อนเกินเนาะประเทศไทยบ้านเรา
ใช่ ต้น
โอ้ฝักสุกแล้วค่ะ
นี้เป็นใบกลมใบผสม
ค่ะ
เงินหนา
ผสมเงินหนา
มันมีด่างมาแล้วตอนผมได้มามันมีด่างชมพูมา
ค่ะ
บ้าง
อ๋อแต่ว่า
มีมาหลายใบ
ด้วยฝักเขาเยอะใช่ไหมคะ
ใช่แต่ผมตีอันนี้เนี่ยเก็บได้
เก็บแล้วเก็บ
เก็บได้แล้วเนี่ย
ใช่ไหมคะ
ตีต้นแม่ยักษ์กับแบ็กกับต้นเนี้ยต้นนี้มีคนให้ 13,000 ต้นนี้แต่ไม่ได้ขายนะ
อ๋อต้นนี้มีคนให้ราคามาแล้ว แต่ก็ไม่ขายค่ะ
แต่ผมเพาะไปฝักแล้ว
ค่ะ
ผสมทับทิมอย่างเดียวเลยหนึ่งฝักเพาะไปแล้วได้ประมาณ
อื มส่วนใหญ่คือ
300 เม็ด
ในสวนเนี่ยจะผสมทับทิมเนื่องจากว่ามีเชื้อแรงมีเชื้อแรงใช่ไหมคะเราก็ต้องใช้เชื้อให้เป็นประโยชน์เพราะว่าเขาเข้ากับอะไรก็สวยอะค่ะ
มีแม่ ใช่ ใช่ ใช่
ค่ะ
ในพวกนี้ต้นใหญ่ๆผมก็ตีทับทิมไว้นะต้นนี้มันด่างขาวแต่ว่า
ใช่ไหมคะ
พอมันมีฝักแล้วอ่ะ
ค่ะ
เขียวหมดเลย
ก็ตีทับทิมไว้แทบจะทุกต้นเนี่ยค่ะ
ตีทับทิมหมดทุกต้นเลยครับถ้ามีเม็ด
เนี่ยเอ้ยทุกต้นเลย
แต่ต้นนึงก็ตีทับทิมเนี่ยต้นนี้สวยนะ
อ๋อก็จะแบบว่า นี่
ต้นนี้ก็สวยต้นนี้
อันนี้ดำดำแดงเลยนะคะเนี่ย
ใช่ ดูฝัก
พื้นสีสวยมากนะเห็นฝักไหมคะ โอ้พร้อมเก็บ
ต้นก็ฝัก นี่
ฝักเยอะฝักเยอะค่ะเพราะว่าด้วยอายุของเขานี่ค่ะ นี่ก็ฝัก
เก็บเพาะไม่ทันเลยนะนี่ฝัก
<laughs> นู่นค่ะอันนู้นก็ฝัก
เพาะไม่ทันเลยนู่นนะดูฝักเลย
แต่ว่าถ้าแต่ถ้าจะอย่างสมมุติว่าอ่ะ FC พี่วันชัยคะอยากสนใจอยากขอซื้อฝักอย่างเงี้ยอยากได้ยกฝักอย่างเงี้ย พอจะแบ่งได้ไหมคะ
ก็ โทรมาคุยกันได้
พอจะโทรมาคุยได้อยู่ใช่ไหมคะ
เพราะว่าตอนนี้ มีฝัก
มีจำนวนอ๋อถ้างั้นทุกคนคะอย่างนี้นะก็คือโทรมาหาพี่วันชัยเนาะแล้วก็บอกว่า
จำนวนเยอะมีจำนวน
ดูจากช่องของฝนนี่แหละแล้วก็อยากได้ฝักนั้นฝักนี้ก็คุยกับพี่เขาเลยรอบนอกเนาะก็คืออยากแบ่งฝักไหนเพื่อคือตอนนี้มีจำนวนเนาะพี่วันชัยสามารถแบ่งฝักให้ได้โอเคค่ะขอบคุณไว้ล่วงหน้านะคะเนี่ยเดี๋ยว
ใช่ใช่
อาจจะได้ ส่งกันแล้วทีนี้แต่ว่าพี่วันชัยเขาไม่แบ่งไม้นะคะบอกก่อนว่า พี่เขาเพาะไว้เลี้ยงไว้ดูด้วยความสุข
แต่ต้นเนี้ยถ้าติดสีออกมาผมว่าสวยเลย
ทีนี้ ใช่ไหมนี่ฝักนี้อย่างฝักนี้
ทรงดีมันคอมแพคด้วยไง
ค่ะ
คอมแพค
ได้
ต้นนี้ตัวดีมาก
ทีนี้ฝักเยอะๆแบบเนี้ยพี่วันชัยมีโรงเพาะฝัก ใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมโรงเพาะเมล็ดโชคเก้าชั้นของพี่วันชัยทำเองกับมือเลย
ใช่ใช่ใช่
นี่ค่ะตามมา เป็นโรงเรือนปิดแหละที่กันนกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะ นี่ค่ะ เข้ามาด่านแรกก็จะเป็นอย่างนี้
อันนี้
อ๋อ ตัวนี้จะเป็น
อันนี้
เฮ้ย
บุ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นบุ
ษราคำ
ษราคำ
อันเนี้ยผม
นะคะ
อันเนี้ย
นี่ค่ะ อ๋อ
เจ้าสัวด่างเหลือง
โอ้โห หวานไปเลยใช่ไหมคะ แบบนี้เลยในถาดอย่างนี้เลยนะคะ
ใช่ 1,100 เมตร
1,100 เม็ด
ฝากดึงได้ประมาณ
คือ
1,500 1,600 เมตร
<laughs>
1,500 1,600 เมตร
ตัวเนี้ยจะเป็นเจ้าสัว
ใช่
ถาดนี้เป็นเจ้าสัว เนี่ยค่ะ พี่บรรชัยเขาก็จะเขียนไว้ขอบๆอย่างเงี้ยค่ะ ว่าตัวไหนไปบีดกับตัวไหน บีดกับตัวไหน บางตัวบีดกันถึงขนาดสามชนิด ก็มี
ใช่
ค่ะ นี่ค่ะ เป็นกระบะแบบนี้
อันนี้เป็นใบกลมต้น
แล้วก็จะเขียนวันที่ไว้
ใบกลมต้นนู้นน่ะ
ค่ะ อ๋อตัวนี้ใบกลม
ผสมกับตัวทีทับทิมแบ็ค
ค่ะ
อันนี้ตัวไอ้พวกชมพูอ่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นตัวย่อเฉพาะของพี่บรรชัยนะ
ใช่ใช่
ถ้าเป็นท่านอื่นมาอาจจะแปลไม่ออก
อันนี้ก็163 เมตร
163 เมตร
เขียนได้หมดนะ
โอ้โห
นี่ตัวนี้สามสี
ค่ะ
ด่างสามสีผสมอะไร ดำแล้วก็ชมพูแล้วก็อันนี้
ตัวนี้จะเป็นค่ะ
ทรงคอมแพคชมพูอ่ะ
อ๋อ วันที่
ได้
24 เดือน 6
ผมได้ เกสรมาจาก สวน พิดาบางค้า
อืมค่ะ
เขาให้เกสรมา
ใช่ไหมคะ
ตัวพีเนี่ย
อ๋อของสวนท่านผอ
มันเป็นคอมแพคสีชมพู ใช่ใช่ครับ
ค่ะ อืม นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้
อันนี้ดำเงาแต่ผสมหมดผสมไปได้หลายอย่างดำเงาเลย
17 เดือน 6 นี่เท่ากับ
อืม
ไม่ถึงเดือน นี่ไม้ไม่ถึงเดือนนะคะ
อืม ใช่ใช่
เนี่ย เอาทีนี้ก็ต้องขอสูตรกันอีกแล้วสิคะ พี่วันชัย
ง่าย ทำง่าย
ไอสูตรดินก่อนที่จะมาวางเนี่ยคือยังไงคะ เป็นมะพร้าวเดี๋ยวนะคะ มะพร้าว
นี่เนี่ย
ค่ะ
ก้น
อ่ะ
ก้นนี่ใส่เพอร์ไลท์
ค่ะ เพอร์ไล
เพอร์ไลท์เสร็จแล้วก็
ท์
ตรงที่เราจะวางเม็ดเนี่ยก็เอาเพอร์ไลท์กับ ไอ้มะพร้าวสับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มะพร้าวสับไอ้ขุยมะพร้าวใช่ขุยมะพร้าว
ค่ะ ขุยมะพร้าวเพอร์ไลท์กับขุยมะพร้าว
อย่างละครึ่งนะ
ผสมเข้ากันไปเลยใช่ไหมคะอัตราส่วน
แล้วก็เอามาปู
50:50 ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็มาปู
ปูเสร็จแล้วก็หว่านเลย
<laughs>
ไอ้ที่เห็นขาวๆเนี่ยผมกลัวตอนผมฉีดรดน้ำแล้วก็มันจะเม็ดจะ
อ๋อ
ไปรวมกันผมก็เลยเอาเพอร์ไลท์มาหว่านไว้อีกที
เนี่ยค่ะ ดูสิ ไม้
ง่ายๆ
เมล็ดไม่ถึงเดือนน่ะ โตกันขนาดนี้แล้วเนี่ย อย่างตัวนี้ 22 เดือน 6 ดูสิ สองอาทิตย์ไหมคะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
อาทิตย์มันก็เริ่มเขียวๆแล้ว
เราเห็นแล้วอ่ะ อันต้นไหนนางเอกเห็นแล้วเนี่ย อ่ะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ
อืม
อันนี้อีกฝั่งหนึ่งปึ๊บ
แม่เป็นต้นใหญ่นะต้นยักษ์เนี่ย
ค่ะ
แล้วบวกทับทิมตัวที
อัน ค่ะอ๋อ ทีทับทิม
เนี่ย อันนี้สองอย่าง
เดือน 4คือเมษา
ใช่ใช่มันโตช้า
พฤษภามิถุนา 2 เดือน 2 เดือนกว่า
2 เดือนกว่า แต่มันเผือกเยอะผมถอนต้นเผือกไปเยอะอะ
ๆ ค่ะ โอ้โห นี่นะคะ
อันนี้แม่ธรรมดาแล้วก็ผสมกับ ดำกับ
ค่ะ
ชมพูไว้ มันก็ติดมาสวยนะมาสวยอันนี้ก็สวยเนี่ย อันนี้แม่ ด่างสามสี
ด่างสามสี ก็จะมีแตกต่างกันออกไปอย่างนี้นะคะ
อันนี้ ใช่
นี่ นะก็คือพอเขาถึงระยะหนึ่งก็ไม่ต้องเอาอะไรไปคุมเขาแล้วใช่ไหมคะก็ปล่อยเขาอย่างนี้เลย
ไม่ต้อง ไม่ได้คุมเลยตอนเพาะก็ไม่ได้คุม
ตอนเพาะก็ไม่ได้คุม
นี่ไง
อ๋อใช่ใช่
ไอ้ที่คุม
ฝนสังเกตเห็นว่าไม่คุมเลยไม่คุมเลยนะคะต้องทำความเคารพตรงนี้
ไม่ได้คุม ก็มีเยอะอันนี้
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เยอะเลยมีสีสีสีบานเลย
ความชื้นเขาได้ด้วยไหมคะพี่วันชัยฝนว่าอันนี้ก็จะเป็นโตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็เกือบจะได้ย้ายเข้ากระถางสี่แล้ว
ใช่
ก็รอออกไปอยู่ข้างนอกกันแล้วทีนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋อเนี่ยค่ะบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้
ข้างล่างนี่ก็ มันยังไม่ด่างผมก็เลย
นี่ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นไม้เขียว
อันไหนถ้ามีด่างเนี่ยเริ่มมี
ค่ะก็คัดไว้
เริ่มมี พอมีแล้วก็
โอเคค่ะนี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะ
พัดไว้
สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณพี่วันชัยพาชมสวนพาดูต้นไม้ต้นใหญ่ๆที่เลี้ยงด้วยความรักความจริงใจกับไม้จริงๆแล้วก็ทำเองกับมืออีก
ครับ ครับ ครับ
เก่งมากเลยพี่วันชัยค่ะเดี๋ยวฝนจะทิ้งขออนุญาตทิ้งเบอร์โทรไปข้างล่าง
ครับ
เดี๋ยว FC จะโทรเข้ามาก็ขออนุญาตรับสายด้วยนะคะใครสนใจต้นไหนก็คุยกับพี่วันชัยเลยพี่วันชัยมีอะไรฝาก
ครับผม
FC ไหม
ก็ ถ้าเลี้ยงต้นไม้อะถ้าคนมีใจรัก
ค่ะ
ต้นไม้เขาก็จะรักเรา
ค่ะ
ใช่
โอ้ย
มันก็เหมือนแบบมันก็ได้ความสวยความงามได้ชื่นใจ
ค่ะ ค่ะ
คลายเครียด
คลายเครียดเห็นไหมสั้นๆแต่ได้ใจความพี่วันชัยขอบคุณมากค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เออใช่ ครับครับสวัสดีครับ